กันเอง ขอร้องเถิดศาลที่ไม่เคารพ โปรดทบทวนความตามตรงเพง ถ้ากฎหมายกฎกันไม่ยำเกรง รัฐก็เป็นนักเลงข่มเหงเรา
มีคลุมผ้ามาไม่รู้คลุมอะไรมา
และต่อไปคือศาลเจ้าแม่ซัมปิง งานบอลปีนี้ขอพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา เอ๊ะไม่ได้ระบุนะว่าที่ไหน ใครอยากจะรับก็รับไป
ครับเราอยู่กันที่สนามศุภชลาศัยนะครับวันนี้ก็มาดู
อย่าร้อนตัว เพียงแค่พูดถึงการทำลายอัตลักษณ์ของตนเอง
ฟุตบอลนะครับธรรมศาสตร์จุฬา
แห่งหนึ่งขับไล่ที่มรดกวัฒนธรรม เพียงเพื่อสร้างตึก
ตอนนี้เป็นช่วงของขบวนการเมืองนะครับ
โดยไม่คำนึงถึงชุมชน ส่วนอีกแห่งหนึ่งก็ใช่ย่อย ปรับปรุงตึกที่เป็นสัญลักษณ์ จนทำให้สิ่งของโบราณพังเสียหาย โอ้ ดูสิดู ทำลายรากเหง้าตัวตนให้เลือนหายอย่างตั้งใจ โอ้ อนิจจา นี่นะหรือ คือการอนุรักษ์ นาฬิกาโดมหักมาลายหาย สัญลักษณ์ค้ำจุน
สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ
สิ้นทลาย
ช่องข่าว Channel วันนี้เราไพ่เปลี่ยนบรรยากาศกันมานะครับ
แล้วจะหมาย
มาดูฟุตบอล
พิทักษ์ธรรม
จุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
ได้อย่างไร
ปีนี้จัดขึ้นในหัวข้อจุฬาธรรมศาสตร์แสดงพลังนะครับ
มีที่ดิน กลางกรุง
สานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์
แพงระยับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
สร้างห้างสรรพสินค้าหลากหลายสิ่ง
จัดขึ้นนะครับโดย นิสิตนักศึกษาจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
ขับชุมชน
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของขบวนพาเหรดนะครับ
ทุบศาล
ที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับ
มีมือระวิง
ก็มีการพูดกันถึงประเด็นทางการเมืองนะครับทางประเด็นการเมืองต่างๆนะครับ
หมดทุกสิ่ง เพื่อกำไร
ส่วนฟุตบอลนั้นเตะกันนู่นเลยครับ
ใครบางคน
ช่วงเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็ดูเรื่องอีกเรื่องของ
กาลครั้งหนึ่ง
ขบวนพาเหรดไปก่อนนะครับ ก็จะมีขบวน
เมื่อไม่นานเกินกว่าข้าพเจ้าจะจำความได้
พาเหรดแล้วก็ประกอบการบรรยายนะครับ
ณ ดาวแห่งหนึ่งภายใต้ดวงอาทิตย์ มีสัตว์ยักษ์ที่คอยพิทักษ์กฎเกณฑ์
ครับอันนี้ก็เป็นช่วงช่วงไฮไลท์นะครับที่ได้ทยอยกันเข้าสู่สนามนะครับขบวนพาเหรด
กฎดูทุกสรรพสิ่งภายใต้ดวงอาทิตย์ จากนั้น มันก็กลืนกิน และบดขยี้ทุกสรรพสิ่ง
ครับก็วันนี้อุณหภูมิร้อนทีเดียวนะครับในช่วงบ่ายนะประมาณเกือบเกือบสี่สิบองศานะครับแต่ว่าตอนนี้
แต่มัน ไม่เคยปีนเกลียวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้อง
กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ทยอยเข้าสนามนะครับเพื่อมาดูขบวนพาเหรดก่อนนะครับตอนนี้เป็นขบวนพาเหรดของธรรมศาสตร์นะครับ
มันกลืนกินเพื่อรักษากฎธรรมชาติ ที่อยู่เหนือรัฐบัญญัติ เหนือรัฐธรรมนูญของทุกรัฐ
ก็พูดในเรื่องของประเด็นการเมืองที่เกิดขึ้นนะฮะ
มันเป็นผู้แข็งแกร่งกว่าย่อมมีชัยเหนือกว่าผู้อ่อนแอ และปลาใหญ่
นะครับก็วันนี้มีที่คลุมผ้าก็มานะครับเดี๋ยวลองดูไม่รู้ไม่รู้จะเป็นไฮไลท์อะไรนะครับ
ก็ต้องกินปลาเล็ก เป็นอยู่เป็นธรรมดา
เดี๋ยวจะมาเปิดใกล้ๆด้านเนี่ยนะครับ สแตนที่มีหลังคา
จะกล่าวถึงหนอนใหญ่ชัยภูลู
อ๋อเป็นหนอนนะฮะหนอน
โหยแล้วดูพร้อมสู่
โอ้อันนี้มีภาษาลูด้วยนะครับภาษาลูใครแปลออกก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
ธรณี สวาปาม หมดเสียทุกชีวี สิ้นความดีทันทีน่าเสียดาย The city's burning on fires, but those who beside power, people are now at their dead door, tired, sick of the war, to the core. Oh, tell us who pays all the cost, who gains nothing at all but loss, who suffers from horrible war's loss, as if they hunt by vicious goats. ภาพประเทศไทยในฝันช่างยิ่งใหญ่ แต่มันก็เป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆ เพราะผู้มีอำนาจทั้งหลายล้วนมุ่งประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม
นี่นะครับ หนอนหนอนสีทองนี่กินเข้าไปหมดเลยครับ
จึงทำให้ภาพฝันเป็นเพียงมายาที่ปกปิดความว่าเราสิ้นค่ามามากแค่ไหน
กินไปหมดเลยนะครับกิน
นี่นะหรือประเทศไทยในภาพฝัน ประชายันเหยอล้อหัวร่องหงาย ดูเหมือนดีที่แท้เหมือนใกล้ตาย ฝันสลายเมื่อไหร่ได้การเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วน ขอบคุณชุดแต่งกายและเครื่องแต่งหน้าจากกลุ่มอิสระงิ้วล้อการเมืองแห่งคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
งิ้วนะครับงิ้ว งิ้วธรรมศาสตร์เป็นกลุ่มที่ช่วยนะครับในการขอบคุณกันนะครับ
และบทภาคนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้าหากขาดชุมนุมวรรณศิลป์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับชมรมวรรณศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขอบคุณครับอ้
และเป็นกิจกรรมของเด็กๆนะครับที่ช่วยกันนะครับหลายภาคส่วนนะครับก็แสดงพลังในความร่วมมือกันนะครับในขบวนพาเหรดวันนี้นะครับงานวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพูดกำหนดการนิดหนึ่งนะครับก็จะมีนะครับหลังจากเรื่องของขบวนพาเหรดนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดงานนะครับแล้วก็มีศิลปินดารานะครับของทั้งสถาบันนะครับก็จะมาร่วมให้สัมภาษณ์นะครับตอนนั้นก็จะมีการแสดงนะครับแล้วก็นักฟุตบอลซ้อมนะครับพิธีเปิดตัวผู้ฝึกสอนแล้วก็นักฟุตบอลนะครับจะเกิดขึ้นในช่วง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับหลังจากนั้นจะมีการเริ่มการแข่งขันฟุตบอลธรรมศาสตร์สัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์นะครับ สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับไปจนถึงเวลา สิบแปดจุดสองห้า นะครับจากนั้นนะครับก็จะมีการแปลอักษรนะครับโดยจอ แอล อี ดี นะครับในช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ช่วงจากจากจากนั้นนะครับก็จะมีพิธีมอบถ้วยแล้วก็เหรียญนะครับแล้วก็มีการแสดงปิดนะครับจะมีกองนะครับสถาปัตย์นะครับมีหมอลำ ซี ยู ดี ซี ด้วยนะครับแล้วก็ มีศิลปินคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
บอกว่าทำไม
วง โฟร์ อีฟ นะครับ
แก่แม่
แล้วก็ศิลปินจากธรรมศาสตร์จะเป็น วง ดี ไอ นะครับนะครับ ก็เป็นขวัญใจวัยรุ่นทีเดียวนะครับ
คือมันชอบแบบทำ
นะครับ ช่วงนี้ก็ยังขบวนพาเหรดก็จบลงแล้วนะครับ โดยนะครับ จุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์นะครับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเข้าสู่ช่วงพิธีการของการเปิดงานนะครับ อันนี้นะครับอีกช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆจะติดตามได้นะครับ ก็คือทางช่อง เอ เอส Play นะครับ ที่ถ่ายทอดสดตลอดงานนะครับ วันนี้ ครับวันนี้ถามว่านักฟุตบอลนะครับนักฟุตบอลทั้งสองฝั่งนี้มีใครบ้างนะครับ ก็ปีปีนี้นะครับก็จะมีทีมชาติเข้ามาร่วมด้วยนะครับแต่จะเป็นทีมชาติที่ ที่จะยังเรียนอยู่นะครับ เป็นเป็นเยาวชนทีมชาตินะครับ จากทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็นะครับฝั่ง นะครับศิษย์ปัจจุบันนะครับที่เป็นนักกีฬาตัวตึงดีกรีทีมชาตินะครับ แล้วก็สโมสรชั้นนำนะครับ จะมาร่วมประชันแข้งนะครับ โดยฝ่ายของจุฬานะครับ ก็จะนำโดยฟ้อง กติกตินาศรีพิลมนะครับ แชมป์ฟุตบอลรายการใหญ่อย่างช้างยูแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ทางฝั่งธรรมศาสตร์นะครับ ลูกแม่โดมนั้นนะครับ ก็ไม่น้อยหน้านะครับ มี เยาวชนทีมชาติ ยู สิบเก้า เหมือนกันนะครับ จาก ก็คือ ทีกวินจันศรีนะครับ เป็นแชมป์แอสปาย ไทยซีรีส์นะครับ แล้วก็ภัครพลไหมหมาดนะครับ เป็นแชมป์ฟุตบอลกีฬามหาวิทยาลัย อาเซียนนะครับ แล้วก็กิตติพจน์คนกล้านะครับ แชมป์กีฬามหาวิทยาลัยนะครับ ธรรมศาสตร์นั้นทีมชาติหลายตัวนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า พอฟุตบอลแข่งแล้วนะครับ ฟอร์มของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเข้าสู่
สวัสดีครับ
พิธีเปิดงานนะครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานในพิธีศาสตราจารย์ดรบรรพิตร
อ่ะ อ่ะ
เอื้ออาทร อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็
และรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสวัสดีท่านแขกผู้เกียรติทุกท่าน
อันนี้นะครับจะแปลตัวอักษรนะครับ จะใช้จอแอล อี ดีเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นแล้วครับ จอ แอล อีดีนั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ประจำปี
เพราะว่า ช่วงกลางวันนะครับแสงยังแสงยังจ้าอยู่มากๆนะครับ
สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับ
Greetings, distinguished guests,
ดูบรรยากาศ รอบๆสนามนะครับ
ladies and gentlemen. First of all, we would like to extend a warm welcome to Professor Doctor Banpit Ueathorn, the President of Chulalongkorn University,
ตอนนี้นะ ครับฝั่ง ที่ไม่มี หลังคานั้นก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะแต่แดดร้อนมากจริงๆนะฮะ ก็ฝั่งธรรมศาสตร์ จากฝั่งนู้นนะครับ
as well as Associate Professor
ธรรมศาสตร์นะฮะก็
Kesinee Withunchart, the Rector of Thammasat University.
ด้านนู้นนะครับก็หนา ตาแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่าด้านอัฒจันทร์ในร่ม
And at this moment, we would also like to officially welcome all honored guests to the opening ceremony of the C U T U V V football match of two thousand twenty-four.
นะครับก็ ข้างๆ ประลัมพิธีนั้นแน่นหมดแล้วนะครับ สองฝั่ง
ในช่วงนี้ค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉัน กล้ากรกฎเทพนามวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่สามจากวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ศิลปากร
ตอนแรกไลฟ์ผ่าน TikTok นะครับ TikTok แบนไปเรียบร้อยนะครับไม่รู้แบนทำไมนะครับ เขาก็ให้ไลฟ์อยู่แล้วนะ TikTok แบนเฉยเลย
Top thirteen Miss Tiffany twenty-fifth Future Miss Global Brand ที่คุณงาม
นี่คุยกับผู้จัดแล้วนะผู้จัดก็บอกว่าไลฟ์ได้เลยเออบอกพี่แบงค์ไลฟ์ได้เลยนะ
พิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เราก็เลยมาไลฟ์กันทางนี้ก็ได้
เอ็ม ซีธรรมศาสตร์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคภาษาไทยในวันนี้ค่ะ
YouTube นะ YouTube YouTube ช่องเราคนตามเยอะกว่า TikTok อีกนะฮะ
And my name is Suk Sod Suk
ดูกันไป เรื่อยๆนะฮะ
The fourth year student in the Faculty of Arts, as well as University of Chula,
คื ออันนี้ นะครับหลายคนก็เข้าใจนะผิด นะครับว่าเป็นฟุตบอลประเพณีวันนี้
and I am very honored to be the legal host for this occasion.
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นใช้ชื่อ ฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์นะครับก็รูปแบบการจัดก็จะแตกต่างไปนะครับ
ลำดับถัดไป ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อต้อนรับท่านประธานในพิธีค่ะ
ก็จะมีประเด็นในเรื่องของการที่ว่าเออ
At this moment, we please invite all of you to please stand up.
ชมรมเชียร์ ของทั้งสองมหาวิทยาลัยนะ ครับไม่ได้ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราก็เห็นนะครับว่า อ๋อเพลงมหาฤกษ์ขึ้นนะครับประธานในพิธีมาแล้วนะครับอ่าอ่า
เพื่อนต้องยืนด้วยเหรอ
เราไม่เคยยืนเศรษฐาเรายังไม่ยืนเลยอันนี้อธิการบดีอ่ะ
เพลงมหาฤกษ์อ่ะ เออ <laughs> อ๋อที่การบดีเหรอ
โอ้อธิการบดีมา
อ๋อนึกว่าเพลงแบบเหมือนเพลงสรรเสริญอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่เพลงสรรเสริญมายืนนี่มหาฤกษ์
เออ
ใช่ไม่ยืนไม่ไม่ยืนไม่ยืนเนี่ย
ขอเชิญผู้ทุกท่านนั่งลงได้ค่ะ
บูลลี่บูลลี่
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐ
ปกตินายกเข้างานเรายังไม่ยืนกันเลยน้องแพรนักข่าว
เออ
รอง
ปล่อยหัวโดไป
ทำเนียบอ่ะ
อธิการบดี
ก็ได้
เออ
ด้านการพัฒนานิสิตจุฬาลงกรณ์
ให้เกียรติ
เออ
ข้างๆเขายืนเขิน
มหาวิทยาลัย และรองศาสตราจารย์โรจน์คุณอเนกรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษา
ถ้าเพลงสรรเสริญพระบารมีมาเรายืนแน่นอน
เออยืนตรงแถวเลย
ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นมอบสูจิบัตรแด่ท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
นี่นะครับนี่นะครับ ทั้งนักศึกษานี่ครับลงมาแล้วนะครับทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับได้เชิญ
รัก
Chaiyaporn
ถ้วยนะครับ
รักมาก
Prasert,
ถ้วยมา ระหว่างการแถลงข่าวไว้ด้วยนะครับ
Vice President for Student Affairs, Chulalongkorn University, and Associate Professor Rod Kunanek, Vice Rector for Student Affairs, Thammasat University, to present a certificate of appreciation to the guests of the ceremony.
นี่บรรยากาศก็ วันนี้โอ้ โหครับฟ้านี่ไม่ไม่มี วี่แววว่าจะมีฝนเลย นะครับเพราะว่าเดิมนั้น
Please welcome.
กรมอุตุบอกว่าฝนอาจจะตกนะครับช่วงเย็นๆแต่น่าจะไม่มีครับวันนี้
โอ้ตอนแรกเดิน ข้างหน้าบอกอะไรสองหกสองแล้วก็ไม่รู้ แล้วเดินไปนู่น
เกตสอง
นะครับ
เออไปนู่นก็มีน้องน้องคนหนึ่งใจดีเดี๋ยวหนูพาไปมันก็พามาประตูสอง
ใครเชียร์จุฬาธรรมศาสตร์อะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
ประตูสองบอกให้ไปประตูสิบ
ฮะ
เอ็ด
อ่าโอเคช่วงนี้ช่วงพิธีการนะครับเดี๋ยวผมก็จะออกจากไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะประหยัดแบตเตอรี่ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่มีกิจกรรมนะครับ
ประตูสิบเอ็ด บอกว่า รวม รวมหมดแล้วเดี๋ยว หนูพาไปประตูสอง เพื่อที่สนามบินแดน แล้วมันก็เพอเดินนำมาตรงนี้